ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามซ้อมนะครับ Leo Stadium นะครับ ก็วันนี้มาดูนักบอลซ้อมนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเป็น ขั้นตอนสุดท้ายของการซ้อมในวันนี้นะครับ ก็คือการ warm down นะครับ
แปด เก้ามามา
ผมไม่เจออยู่
ทำไมจ้องกันได้ ต้องเอาวันเลยเอ้ยเราสามารถจะล้มแล้วเขาลืมแทงหัวเลยได้
It's me, Ajayi Benga. I want all Bangkok Glass supporters to come and share on next Saturday. We're trying, we are coming up little, little, so we want them, we want their support so we can win more games. Thank you.
Okay.
Yes, we hope so. The cheer come and support our team. We need these three points. It's very important to us. Okay, the cheer come, the Fanclub come. Welcome. We need, we need the, the big support for this game.
Okay, thank you.
สวัสดีครับ Fanclub BGFC ทุกคนนะครับเสาร์นี้อย่าลืมนะครับ มาช่วยเชียร์ นักบอล กระต่ายแก้วกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านเป็นแมตช์แมตช์เลกแรกของแมตช์สุดท้ายครับ ที่จะเล่นในบ้าน ขอให้แฟนบอลมาช่วยให้กำลังใจนะครับ บี จี เจอราชนาวีครับ สนุกแน่ครับ ต้องเก็บสามแต้มในบ้านให้ได้ครับ ต้องมาเชียร์เยอะนะครับ
ครับจอย โอ้โห
โอเคครับไปครับ
อะไร เดี๋ยวให้พูดอะไร
ชวน เข้ามาเชียร์บอลเสาร์นี้ที่ลีโอสเตเดียมครับนัดสุดท้ายในบ้านของเลกแรกแล้ว
อ๋อ
เอาครับถึงแฟนบอลทุกคนนะครับ ตอนนี้พวกผมก็ฟิตซ้อมเต็มที่เพื่อนัดสุดท้ายของที่เราจะได้เล่นในเรโอสเตเดียมนะครับ ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับ ให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ เพราะว่าจากนัด ที ซี เอ็ม รู้สึกว่าคนน้อยลงครับ มาดูเยอะๆครับเยอะๆครับ
You just speak Thai.
Hey! Ask him to go. Hey!
Speak Thai.
No, no.
No, you you can.
Okay. What do you want me to say? Joy? Ask me what?
Invite uh
พ่อมึงไทย
พ่อมึงได้เฮีย
Yeah, aha.
Hey, bye, bye. Man.
พ่อมึงไทย
Yeah.
ไนจีเรีย go home.
No.
ไนจีเรียตกรอบ go home now.
Did you did you know Nigeria will qualify to quarter final?
ไนจีเรีย one Thailand five โอเค
Thailand soon Nigeria will. Oh, drop this guy now. Oh.
ครับเพราะว่าจากนัด ที ซี เอ็ม รู้สึกว่าคนน้อยลงครับ มาดูเยอะๆครับเยอะๆครับ
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อย